สวัสดีค่ะ แม่ต่ายปอกมันฝรั่งไว้แล้วนะคะ แล้วก็ปอกแครอทไว้ เดี๋ยวแม่ต่ายจะเอาไปต้มค่ะพี่น้อง เอาไปต้มแล้วก็จะทำเป็นซุปเนาะค่ะเนาะให้เด็กๆ แล้วก็จะกินกับลูกนะคะพี่น้องคะ <coughs> เดี๋ยวแม่ต่ายจะหั่นนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะพี่น้องคะต่ายหั่นมันฝรั่งไว้แล้วนะคะ ต้มมันฝรั่งก่อนอ๋อเฮียมัด แล้วก็ใส่แครอทด้วย แครอทก็หั่นเป็นแว่น นี่นะคะ ใส่เกลือลงไปนะคะ แค่นี้พอ ต้มไปก่อนนะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ทำหม้อใหญ่ๆเลยค่ะ ทำไว้ ผสมน้ำลงไปอีกนิดนึง เพิ่มน้ำอีกค่ะพี่น้องเดี๋ยวคอยอีกสักนิดเราก็จะใส่โทมอสนี้ลงไปนะคะ นี่เป็นซอสมะเขือเทศนี้นะคะ นี่ต้มนี้ไปอีกสักนิดค่ะ ใส่ซอสมะเขือเทศลงไปนะคะ
Kristina.
อืมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ใส่ไปเลย Kålsoppa ปิดฝาเลยค่ะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ Kålsoppa ค่ะ น้ำซุปนะคะ ซุปใส่มันฝรั่งใส่ falukorv ใส่แครอทด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ซอสมะเขือเทศด้วยค่ะ ที่เป็นกระปุกนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มี vitlöksbröd เป็นเอ่อเป็นขนมปังกระเทียมนะคะพี่น้อง อบเนยด้วยค่ะ มาค่ะพี่น้องค่ะ ทานข้าวด้วยกันค่ะ ทานน้ำทานน้ำซุปร้อนๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Idag vi har korvsoppa och vitlöksbröd.
อืม เดี๋ยวหอvi เอ่อ dricker vi vatten till det här.
Ja. Det ser ut god ut.
Mm.
Det är bra för halsen.
Det är jättebra för halsen.
Och det, och det är bra för halsen.
Så man inte hostar.
Mm. Vad sa du?
Det är bra för halsen och det är varmt.
Mm, det är bra.
Man inte hostar.
<clears throat> Det är jättebra. Det är bara ว่าดีดี <clears throat> ดีแล้วเพราะว่าเราจะได้กินอาหารร้อนๆแล้วเราก็จะไม่ไอด้วย แล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะ Börja med soppa först.
Mm.
Börja med mamma.
Mm.
อุ้ยน้ำซุปน้ำร้อน สดน้ำควันขึ้นเลยพี่น้อง För var försiktiga นะลูกนะ
Jag vill göra mig själv.
Jag tror mamma kan hjälpa er den här gången.
Okej. Och vi är lite förkylda.
Ja, vi blir lite förkylda. แล้วเราก็เป็นหวัดเด็กๆบอกนายวินบอก
Tack. Jag vill ha en stor.
Ja, mycket.
Ja. Så jag kan orka.
Hungrig?
Ja.
Mm. ผมยาวเยอะๆ
Räcker.
นี่ค่ะพี่น้องโอ้เห็นไหม
Börja med mig.
Varsågod.
อันนี้แม่ต่ายก็ซื้อไว้
Jag kan ta tre.
ซื้อไว้ก่อนเป็นคงเป็นไข้นะคะก็อันนี้เราแช่แข็งไว้เลย ก็มีอยู่ในตู้ อาหารเมนูวันนี้ เงินอยู่ครบนะคะเราเอาในตู้เย็นตู้แช่แข็งมาทานค่ะก็เป็นอาหารใหม่ทุกอย่างเพราะว่า <coughs> ก็ทำสดๆด้วยนะคะวันนี้ แต่เราซื้อมาไว้แล้วบ่ต้องออกไปค่ะพี่น้อง ยิงบ่สำบาย Varsågod ät.
God den är.
Det är varm. เป่านะลูก blåsa.
Mm. Mm. Så god. Så god.
Vad bra. ทานข้าวด้วยกันค่ะพี่น้อง
Mm.
อร่อยอร่อยนะคะ Jättebra. God.
Ja, bra.
อืม
Mm. Mm. Bästa kocken.
อืม
Mamma lagar god mat.
อื
Mm.
ม ลีน่าบอกว่าแม่ครัวที่ดีแม่วินบอกว่าแม่ผมทำอาหารอร่อย วิตามินหลายๆ
Och den är också vitamin.
อืม
Mm.
อืม
Bästa. Korven smakar god.
อืม Jättebra. ลีน่าบอกว่า Falukorv นี้ <coughs> ก็เหมือนหมูยอฝรั่ง อันนี้อร่อยจังวะซันมันจะเป็นวงกลม เอามาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ประมาณนี้
Smaka moroten.
อืม
Mm.
อ่านี่แม่ต่ายไม่ใส่น้ำน้ำตาลนะคะ เพราะว่ามันจะมี <coughs> น้ำตาลอยู่ในแค่ลงแครอทอีกอย่างอยู่อยู่แล้วเนาะค่ะเนาะ น้ำตาลธรรมชาติอยู่ใน ผักผลไม้ผักผลไม้มาสั่นว่า ตามผักนะพี่น้อง อืม
Skål.
อืม
Skål.
Skål.
Skål. Skål person. Skål person.
Mm. Jättegod
Mm.
kålsoppa.
Ja. Kålsoppa och vitlöksbröd är vitamin.
Mm. Mm.
Nu vill jag doppa i den.
Mm. แม่ต่ายทำไว้ให้ครอบครัวกินหมอบักไงพี่น้อง Hela familjen kan äta den här maten.
Mm, ja.
Mm. Mm.
Bästa.
Mm.
Bästa, bästa.
อร่อยมาก
อร่อยมาก แซ่บเลยค่ะ
กินได้ทั้งครอบครัวเลย Ska vi skåla? Ja.
Mm. Ja.
Alla.
Mm. Skål.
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 Skål. Skål med mig.
Skål, Tamperson. Skål, Tamperson.
Skål,ท่านผู้ชม โอ้ชื่นใจ Vill du ha mer lite soppa, Nina? Mm?
Mm.
Lite korv?
Mm, ja, bara korv.
Korv och lite potatis då.
Ja, korv och en, en korv och en potatis.
Mm. Vill du ha mer soppa? Bara själva soppan. Carrot då?
Ja.
Mm.
Och räcker.
ซอสด้วยใช่ไหม
Ja.
อืม
Okej.
Varsågod.
Ja.
Hur går det för dig då? Vill du ha soppa?
Mm, nej. Med vitlöksbröd.
Varsågod.
Jag kan ta fyra om jag vill. Jag börjar med det här.
อืม อืม
Mm.
อืม
Fina blommor du har, mamma.
อืม
Fina, fina, fina blommor.
อืม Tack นี่นะบอกว่าดอกไม้แม่สวยจังเลย
Vacker de är.
อืม Vacker beautiful จังเลย
Beautiful blommor.
อืม พาเด็กๆกินข้าว <coughs> กินยาพักผ่อน อืม Duktig.
Ingen mer soppa, bara vitlöksbröd.
อื ม อืม
Jag älskar dig.
มันก็ได้ผมรักแม่อืม Mamma älskar dig också. อืม แข็งแรงแข็งแรงอ๋อ
Starka. Jag är แข็งแรง
Jag älskar dig också Nina.
Jag älskar dig.
อื ม
Lite feber.
อืม
Mamma?
อืม ลีน่าบอกว่าหนูตัวร้อนอ๋อ
Den här.
ฮ่าโอ้ยแม่ก็เออเลยเราได้แบบนี้ อืมดีแล้วละลูกอืมครอบครัวมีความสุข
Jag vill viska den en fin sång.
อืมอืมแม่คะตอนยามหนูโตแล้วก็ยามหนู <coughs> โตขึ้นมาแล้วแม่แก่แล้วหนูจะทำอาหารให้แม่ดูแลแม่โอ้ Vad snäll vi är ไม่เป็นไรลูก อืม
Jag med.
Tack så mycket
Jag
ขอบใจจ้ะ
så viskar vi.
อืม
Jag älskar dig.
อืมผมรักแม่ อืมโอเค
Vi älskar våra mamma.
โอ้ย ทักเด็กๆบอกว่า <coughs> ลีน่าบอกว่าหนูรักแม่ค่ะ เรารักแม่นะคะว่าสัโอเคค่ะพี่น้องค่ะจึงได้จึงเจอกันไหม <coughs> เอากินน้ำ
Jag är snart klar.
โอเคเอากินน้ำน้ำลีน่า <laughs> พากันเคี่ยวแล้วอ๋อจังได้จังเจอกันไหมเนาะค่ะพี่น้องสุขุสุขคน <coughs> อ๋อแล้วพากันพักผ่อนบ๊ายบายค่ะพี่น้องค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกกำลังใจและขอให้พี่น้องสุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งนะคะบ๊ายบาย
Bye bye. Bye bye.